สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ไม่ใช่สุดสัปดาห์แล้วนะครับเป็นวันศุกร์ที่อยู่ในระหว่างวันหยุด 6 วันนะครับ ก็คนคงไปเที่ยวกันนะครับไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครได้ดูก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะก็ มี inbox เข้ามาถามนะครับอันนี้เป็น ชายถามถึงชายเลยนะครับเนาะก็คนไข้ผู้ชาย inbox เข้ามาถามผมนะครับเรื่อง ที่ไม่อยากให้สาวๆรู้นะคือเรื่องจู๋เล็กทำไงดี นะครับศัพท์ภาษาอังกฤษคือ micro penis surgery micro แปลว่าเล็กนะครับ penis แปลว่าจู๋นะครับ surgery แปลว่าศัลยกรรม ศัลยกรรมแก้ไขคนจู๋เล็กเนี่ยเขามีไหมนะครับแล้วเขาก็ทำกันยังไง นะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับเนาะ ปกติก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพและความงามนะครับวันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของการถามตอบเนาะ แต่วันนี้เนี่ยเรื่องจู๋ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องความงามโดยตรงนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องสุขภาพโดยตรงนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความงามทางอ้อมนะครับเนาะก็คุณผู้ชายก็ หมดความมั่นใจไปเยอะนะครับถ้าจู๋ นะครับน้องชายของเขาเนี่ยมีขนาดไม่เหมาะสมเนาะ ก็มาดูกันก่อนนะครับว่าจู๋ไทยนะครับอยู่ในระดับโลกเนี่ยเราอยู่ใน position ไหนนะครับเนาะ ก็คองโก เจ้าโลกเลยนะครับเนาะอเมริกาก็ไล่ลงมา จู๋เรานะครับ10เซน 10.1 เซนนะครับแต่ก็ให้ภูมิใจนะครับเราชนะเกาหลีใต้นะครับเราจะแพ้เกาหลีใต้หลายเรื่องนะครับแต่ว่า เรื่องน้องชายเราไม่แพ้ใครนะครับเนาะก็ นะครับดีใจกับประเทศไทยด้วยนะครับเนาะคำถามคือเกือบเป็นรองบ๊วยนะครับแต่ว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะครับก็มีคนเขาวัดกันด้วยนะครับไปดูกัน ก็ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่80ของโลกเลยนะครับ เนาะโดยที่ความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.51 นิ้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่า 4.51 นิ้วมันคือกี่เซนกัน ส่วนคนที่ เป็นเจ้าโลกจริงๆเนี่ยคือใครนะครับก็คือประเทศเอกวาดอร์อยู่ในทวีปอเมริกากลางนะครับ 6.93 นิ้วนะครับหรือประมาณเกือบ7นิ้วเลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเนาะ โอเคไหมส่วนอันดับสุดท้ายนะครับก็เพื่อนบ้านเราเองก็คือ 3.95 นิ้วนะครับเนาะ โอเคนะครับทีเนี้ย คำว่าจูเล็กนะครับในความหมายของเขาเนี่ยมันต้องมีคำจำกัดความว่าเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ถึงเล็กนะครับก็ผมเตรียมตัวเลขมาให้ดูง่ายๆนะครับจะได้พอเข้าใจ ก็คือใครที่สั้นกว่านะครับ 3.67 นิ้ว ถือว่าเล็กนะครับ 3.67 นิ้วคือกี่เซนนะครับก็แปลงเป็นเซนได้ก็คือ 9.3 นะครับเซนก็คือประมาณ9เซนกลมๆนะครับเนาะ ก็คือจูน้อยนะครับแข็งตัวเต็มที่แล้วมีความยาว9เซนเท่านั้นเองถือว่าเล็กมากๆเลยนะครับและคำถามคือและจูไทยอยู่ในระดับไหนนะครับเนาะ อยู่อันดับที่80นะครับค่าเฉลี่ย 4.51 นิ้วใช่ไหมครับตามข้อมูลเมื่อกี้นะครับเนาะแปลเป็นเซนติเมตรก็คือ11เซนจะเห็นว่า หลุด จูเล็กมาแค่ไม่ถึง2เซนนะครับถือว่าเฉียวมานิดเดียวเท่านั้นเองอันนี้ที่จะบอกเลยคือคนไทย ค่าเฉลี่ยนะครับ เกือบจะจูเล็กนะทุกคนนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับแสดงว่ามีบางส่วนซึ่งก็ไม่ใช่ส่วนน้อยนะครับที่จูค่อนข้างเล็ก นะครับเนาะก็เป็นกังวลนะครับเป็นปัญหาที่อยู่ในโลก <coughs> ที่ไม่กล้าถามใครนะครับไปหาหมอก็อายเนาะ จะไปถามใครก็ไม่ได้นะครับถ้าถามเพื่อนก็ยิ่งโดนเพื่อนล้อเพื่อนแซวกันใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆก็คือความมั่นใจในตัวของตัวเองนะครับความมั่นใจในคู่ชีวิตนะครับกลัวเขาจะไม่มีความสุขนะครับกลัวจะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มตัวนะครับซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในฐานะแพทย์เนาะ ว่ามันไม่เกี่ยวกับการปัสสาวะนะครับไม่เกี่ยวกับการถึง จุดสูงสุดสำเร็จความใคร่ได้นะครับมันสามารถเกิดขึ้นได้ตามปกติ เลยนะครับเนาะงั้นความมั่นใจสามารถสร้างได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยมี therapist เขาเรียก sex therapist เนี่ยที่ให้ความรู้ นะครับความเข้าใจกับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ได้เป็นอย่างดี นะครับส่วนคนที่ ยังรู้สึกไม่มั่นใจนะครับยังไงก็อยากจะแก้ไขนะให้น้องชายมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับก็มีทางออกนะครับซึ่งในทางศัลยกรรมมันก็มีวิธีนะครับทีนี้เนี่ย ผมจะตัดเรื่องจูเล็กในเด็กทิ้งไปนะครับอันนี้ก็ไปเกี่ยวกับข้องกับฮอร์โมนอาจจะต้องใช้การรักษาด้วยฮอร์โมนแต่ในผู้ใหญ่แล้วนะครับโตเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วเนี่ยนะครับเนาะ ก็คงต้องรับการผ่าตัดถ้าจะต้องแก้ไขคำถามคือการผ่าตัดมันมีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆก็เป็นแบ่งเป็น2อย่างคือเพิ่มขนาด กับเพิ่มความยาวขนาดคือเพิ่มเส้นรอบวงนะครับเพิ่มความยาวคือเพิ่มตั้งแต่โคนจูไปจนถึงปลายเนี่ยมันเพิ่มได้นะครับนะมันเพิ่มยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเพิ่มขนาดก็คือ ง่ายที่สุดก็คือฉีด lipofilling ถ้าสาวๆเขาฉีดไขมันเข้าหน้าได้ไอจูก็ฉีดไขมันได้นะครับเนาะแต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไม่ได้มากเท่าไหร่ก็คือแค่ดูใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าเวลามันแข็งตัวเนี่ยความแข็งแกนที่มันแข็งเนี่ยก็จะเท่าเดิมนะครับ อันที่2คือการฉีดฟิลเลอร์ นะครับเนาะก็หลักการเดียวกับไขมันนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นแทนที่จะดูดมาจากร่างกายส่วนอื่นก็ แกะกล่องฉีดเข้ามาเลยนะครับเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟิลเลอร์ที่อยู่ได้ชั่วคราวแต่ฟิลเลอร์ที่ผมเจอนะครับที่คนไข้ฉีดมาส่วนจะเป็นฟิลเลอร์ที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นพวกน้ำมันนะครับน้ำมันที่ผิดกฎหมายที่เจอบ่อยที่สุดก็คือพวกพาราฟิน สุดท้ายก็ต้องมาผ่าตัดเอาออกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะครับอาจจะขยะแขยงหน่อยเนาะ และวิธีที่3ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำกันนะครับแต่ผมก็สมัยหนุ่มๆนี่ก็ผ่ามาเยอะนะครับเนาะก็คือทำ Scarpa Fascial Flap นะครับหรือ Superficial Inferior Epigastric Artery Flap นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันนะครับเนาะ เอาอันนี้ก่อนนะครับฉีดไขมันเนี่ยมันมีรูปแต่ว่ามันไม่ชัดนะครับเลยไม่ได้มาลงเนาะก็คือ เคสที่2เนี่ย แทนที่จะฉีดไขมันนะครับก็ไปฉีดฟิลเลอร์ก็คือไอ้พวกพาราฟินนะครับจูบวมแบบนี้เลยนะครับดูใหญ่แต่ว่าใช้การไม่ได้นะครับตอนองคชาตแข็งตัวเนี่ย เจ็บมากนะครับสุดท้ายก็ต้องมาเลาะปอกออกเหมือนปอกกล้วยเลยนะครับแล้วก็ผมก็ต้องยกหนังไข่ขึ้นมา แกนตรงกลางเป็นเส้นเลือดนะครับแล้วไปห่อจูไว้ นะครับก็ทำเป็น one stage เลยนะครับคนไข้ก็สามารถใช้จูได้หลังจากผ่าตัดไปประมาณสักเดือนครึ่งนะครับแต่ก็เข็ดหลาบไปนาน พวกนี้คือฉีดฟิลเลอร์นะครับแต่ฟิลเลอร์ที่ ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่การฉีดจะฉีดกันเองไม่ได้ฉีดโดยหมอนะครับและประวัติพวกนี้จะคล้ายกันมากเลยนะครับ จะเป็นผู้ชายนั่งกลุ่มกินเหล้ากัน นะครับแล้วก็คนหนึ่งพูดถึงการฉีดจูขึ้นมาแล้วก็จะเปิดเอา syringe มาฉีดน้ำไอ้พวกพาราฟินเนี่ยให้กับเพื่อนๆกันในวง เหล้านั้นเลยนะครับเนาะงั้นเราจะพบว่าคนในวงเนี่ย จะมีคนหนึ่งมาหาหมอมาผ่าตัดและอีกสักพักทั้งวงเนี่ย ก็จะค่อยๆทยอยตามมาแก้ปัญหาเรื่องกระจูพวกนี้นะครับเนาะกับเราเนาะ ส่วนในนี้เป็นตัวที่ผมทำนะครับก็เรียก Scarpa Fascial Flap นะครับหรือ Superficial Inferior Epigastric Artery Fascial Flap นะครับอันนี้เป็นหัวเหน่า นึกออกไหมครับอันนี้เป็นขาหนีบ อันนี้เป็นท้องผมเยาะผ่าตัดเข้าไปเลาะเข้าไปนะครับแล้วก็เอาชั้นพังผืดที่เราเรียกว่า Scarpa Fascia ออกมาขั้วจะเป็นเส้นเลือดเห็นไหมครับ งั้นชิ้นนี้ทั้งชิ้นเนี่ยจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงแล้วผมก็เซาะโพรงนะครับเข้าไปหาปลายกระจูนะครับเนาะตรงตัวลำขององคชาตนึกภาพออกไหมครับเสร็จแล้วก็เอาแดงๆเนี่ย ไปห่อไว้นะครับพวกเราเคยกินไส้กรอกพันแฮมไหมหลักการคืออย่างนั้นเลยผมก็เอาเนื้อชิ้นเนี่ยนะครับซึ่งมีเลือดมาเลี้ยงเนี่ยไปห่อรอบๆไว้ น้องชายก็ใหญ่ขึ้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับเนาะอันนี้ก็มีเคสที่ให้ทำประปรายนะครับข้อดีของการทำแบบนี้ คือ 1ทำทีเดียวจบข้อที่2คือดีกว่าการฉีดไขมันตรงที่ว่าไขมันเนี่ยฉีดไปแล้ว มันเพิ่มได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ในบางรายไม่ได้ติด 100% นะครับแต่ชิ้นเนี่ยทั้งชิ้น ถ้าผ่าตัดปลูกถ่ายเข้าไปเนี่ยติดทั้งชิ้นนะครับอยู่ได้สบายแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลต้องบล็อกหลังนะครับแล้วก็มีการผ่าตัดที่มีแผลที่ขาหนีบแล้วก็ตรง ปลายอวัยวะเพศเหมือนตอนเราทำคลิป ปลายอวัยวะเพศหนังหุ้มปลายนะครับเนาะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเนาะก็มีทยอยไม้ทำนะครับสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้รับแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับก็หลังไมค์มา ก็ขอพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ นี่คือ part แรกคือเพิ่มขนาดส่วนการเพิ่มความยาวทำได้ไหมนะครับเนาะ ศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า penile lengthening surgery penile แปลว่าจูน้อยนะครับเนาะ lengthening แปลว่าทำให้ยาวขึ้น surgery แปลว่าการผ่าตัด หลักการคือจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่มันซ่อนอยู่ด้านในอันนี้ก็เป็นรูปด้านข้างเนาะ ขาวๆนี่คือกระดูกหัวเหน่าอันนี้คือตัวองคชาต อันนี้คือถุงอัณฑะเห็นไหมครับ เห็นเอ็นอันนี้ไหมครับที่ยึดระหว่างหัวกระดูกหัวเหน่าไปที่องคชาต จริงๆเนี่ยจูน้อยมันจมอยู่ในตัวร่างกายเยอะหลักการคือเราไปตัดเอาเอ็นอันนี้ออกเห็นไหมครับตัดพวก แล้วทำให้กระจูเนี่ยจูน้อยเนี่ยมันออกมาด้านหน้ามากขึ้น งั้นจูก็จะดูยาวขึ้นแต่ข้อด้อยของวิธีนี้คือจูเนี่ยมันจะ ห้อยลงด้านล่าง นะครับเพราะว่าเอ็นที่ยึดมันถูกตัดขาดไปแล้วข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ย มันไม่สามารถนอนหงายแล้วมันผงาดชี้ฟ้าได้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะเอ็นมันถูกตัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนไข้มีเพศสัมพันธ์นะครับอาจจะต้องประคอง ไว้หน่อยหนึ่งนะครับเนาะไม่งั้นมันก็ไม่สามารถตั้งตรงได้นะครับงั้นการได้มาซึ่งความยาวก็ต้องแลกกับความ มั่นคงของมันนะครับเพราะว่าตัว เอ็นที่ยึดกับกระดูกไว้เนี่ยมันถูกตัดออกแล้วมาเฉลี่ยเป็นความยาวที่เพิ่มขึ้นแทนนะครับนี่คือ2วิธีหลักๆนะ เพิ่มขนาด3วิธีแล้วก็เพิ่มความยาวเนาะด้วยวิธีนี้ นะครับเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับเนาะก็จะเห็นว่าปัญหาเรื่องจูเล็กก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับสำหรับคนไทยเนาะหรือแม้กระทั่งคนกัมพูชานะครับเนาะการแก้ไขนะครับก็มีต่างๆนานามากมายนะครับ โดยการแก้ไขด้วยการเพิ่มขนาดก็มี3วิธีเนาะ เติมไขมันฉีดฟิลเลอร์หรือผ่าตัดเอา Scarpa fascia ไปห่อเหมือนไส้กรอกพันด้วยแฮมนะครับเนาะ ฉีดไขมันก็ปลอดภัยนะครับเนาะแต่ว่ามันเพิ่มได้ไม่ค่อยมากอันที่2ฉีดฟิลเลอร์นะครับก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อันตรายนะครับสุดท้ายก็ต้องมาแก้ไขปัญหามาปอกทิ้งแล้วก็ต้องผ่าตัดแก้ไขกันชุดใหญ่เลยนะครับส่วนวิธีที่3เพิ่มขนาดได้จริงนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีคุณหมอทำสักเท่าไหร่นะครับเนาะบังเอิญผมนี่เป็นพวกสมัยหนุ่มๆเนี่ยอยากทำอะไรเราก็ทำเลยนะครับเนาะแล้วก็ผลค่อนข้างดีนะครับก็มี3วิธีนะครับในการเพิ่มขนาด ส่วนการเพิ่มความยาวก็มีอยู่ที่นิยมจะมีวิธีเดียวก็คือไปตัดเอ็นที่ระหว่างกระดูกหัวเหน่านะครับกับตัวโคนจูน้อยเนี่ยออกและยืดความยาวมาทางด้านหน้านะครับข้อดีคือเพิ่มความยาวได้เป็นนิ้วเลยนะครับแต่ข้อด้อยคือจูน้อยเนี่ยมันจะแกว่งนะครับห้อยลงล่างและเวลาแข็งตัวเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย ต้องช่วยประคองนะครับเพราะว่าแกนที่ประคองไว้เดิมเนี่ยมันถูกตัดทิ้งไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับก็สุดท้ายนะเขาอยากจะบอกว่าเรื่องขนาดของจูน้อยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างเดียวนะครับความเข้าอกเข้าใจกันนะครับแล้วก็ องค์ประกอบอย่างอื่นลีลาอะไรต่างๆนานามากมายก็จะมีส่วนช่วยที่ทำให้การมีเพศสัมพันธ์ผ่านไปอย่างได้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีและมีความ สมบูรณ์ มากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ก็สุดท้ายนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกๆท่านนะครับที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอให้พบกับทางสว่าง นะครับ โอเคเนาะก็สุดท้ายก่อนแยกกันไปก็ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ กินวันละ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆเลยนะครับกินวันละ2หรือ3ช้อนก็บำรุงกระดูกกล้ามเนื้อและข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ